แล้วเราก็มาถึงอำเภอโคกกลอยจังหวัดพังงากันแล้วนะคะ เรามาเสม็ดนางชีกันค่ะวันนี้ แล้วเราจะเข้าไปที่เสม็ดนางชีบูติกกันค่ะ เรามาถึงกันแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันเลย ที่จอดรถกว้างขวางเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปชมวิวสวยๆกันแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปติดต่อที่ Information กันดีกว่า เพื่อจะได้รู้รายละเอียดกันเนาะ คุณเกียรติคะ เราไป Information กันเลย
อ่าแล้วเราก็มาถึงที่ฟอนต์เอเชียบูติกนะฮะเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนเกาะเสม็ดนางชีที่นี่เป็นฟอนต์นะฮะเรามาลองสอบถามที่พักราคานะฮะมีหลายราคานะฮะไม่แพงและสวยงามด้วยนะฮะไปเดี๋ยวเรามาเจอน้องเขาสอบถามนิดนึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำห้องพักที่จะขึ้นไปพักข้างบนเป็นยังไงบ้างครับที่นี่
ได้เลยครับผมสำหรับที่นี่นะครับเสม็ดนางชีบูติกจะมีห้องพักอยู่ทั้งหมดหกแบบด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะโชว์ห้องแรกให้ดูก่อนนะครับนี่จะเป็นห้อง Bird Home นะครับ Bird Home จะเป็นห้องที่ดัดแปลงมาจากเต็นท์นะครับผมภายในห้องก็เป็นเตียงขนาดห้าฟุตนะครับแล้วก็จะมีเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกได้แก่การต้มน้ำร้อนน้ำน้ำให้สองขวดนะครับผมแล้วก็ไดร์เป่าผมนะครับห้องต่อไปนะครับจะเป็นห้องชุดนะฮะห้องชุดก็ได้แก่ห้อง Superior นะครับห้อง Superior หน้าตาก็ประมาณนี้เลยเป็นระเบียงรวมนะครับแล้วก็จะมีเตียงขนาดหกฟุตด้านในนะฮะห้องต่อมาคือห้อง Deluxe ครับผมจะคล้ายกับห้อง Superior ครับแต่ว่าห้องนี้จะมีขนาดความกว้างของห้องที่มากกว่าแล้วก็อยู่ใกล้กับสระว่ายน้ำส่วนกลางด้วยนะครับผมสำหรับห้อง Superior จะมีทั้งหมดสี่ห้องด้วยกันนะฮะคือห้องเจ็ดห้องแปดแล้วก็ห้องเก้ากับสิบชั้นสองนะครับห้องต่อมาเป็นห้อง Suite Sea View ครับผม Suite Sea View จะมีทั้งเอ่ออ่างกลมแบบนี้นะครับอยู่ชั้นแรกนะครับ พี ศูนย์ สาม แล้วก็ที่เป็นอ่างรีตรงนี้นะครับจะอยู่ชั้นที่สองนะครับผม พี ศูนย์ หก ห้องต่อไปนะฮะก็จะเป็นห้องก็จะเป็นห้องที่เป็นวิลล่าครับผมวิลล่าเราแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันนะครับคือขนำวิลล่าครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับการออกแบบก็สไตล์บาหลีนะครับผมมีอ่างแช่ตัวอยู่ด้านในด้วยนะครับผม ห้องต่อมานะฮะคือห้องกระโจมวิลล่าครับผมห้องกระโจมวิลล่าจะมีความ luxury กว่าห้องขนำวิลล่านะครับเนื่องจากภายในห้องจะมีการตกแต่งที่หรูหรากว่านะฮะแล้วก็ เค เจ สิบหก ตรงนี้ก็คือสามารถพักได้สี่ท่านนะครับผม standard สี่ท่านสามารถเสริมเบาะได้อีกหนึ่งที่นะครับรวมเป็นห้าท่านครับผมห้องที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับผมก็ สามารถพักได้สองท่านนะครับแต่ว่าหากมีท่านที่สามก็สามารถเสริมเบาะได้ด้วยนะครับผมโดยคิดท่านละห้าร้อยบาทเป็นราคารวมอาหารเช้าครับ
อ๋อ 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 แล้วราคาส่วนนี้เนี่ยมีบัตรส่วนลดอะไรตรงไหนเป็นแนะนำบ้างไหมฮะบัตรส่วนลด
ณตอนนี้นะครับผมก็เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยครับโครงการนี้จะหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมครับผม
อ๋อ อ๋อ เราเที่ยวด้วยกันนี้ต้องจองล่วงหน้ากี่วัน
อย่างน้อยเจ็ดวันครับ
เจ็ดวันนะครับ ท่าน
ใช่ครับ
ทุกท่านเพื่อนๆนะฮะ เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะฮะ สามารถรับที่เอเชียบูติกได้ เอ่อ ส่วนมากคนที่มาที่นี่จะมาพักค้างคืนเพื่อเช้าที่เราจะดู
พระอาทิตย์ขึ้นครับผม
เหรอครับ
ใช่ครับ
ข้างบนคงสวยน่าดูนะฮะ
ใช่ครับจุดที่แนะนำไฮไลท์จะเป็น
อย่างนั้นไปเลยครับเอาจุดที่แนะนำ
จะเป็นไฮไลท์ที่นี่นะครับจะเป็นเบวิลคาเฟ่ครับผมแนะนำให้คุณลูกค้ามาถ่ายวิวดูพระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่หกโมงสิบห้านาทีได้เลยนะครับช่วงนั้นบรรยากาศดีลูกค้าไม่เยอะด้วย
อ๋อ แล้วพอดีช่วงปีใหม่ยิ่งโอ้โหนะครับ เชิญเชิญนะครับ เพื่อนๆทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปข้างบนด้วยกันเลยนะครับ ก็มาจองตั๋วขึ้นรถเพื่อจะไปต่อที่เกาะเสม็ดนางชี เสม็ดนางชีเราก็ยังคงรักษามาตรฐานระยะห่างของ New Normal อยู่เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนที่มาที่นี่ต้องสวมแมสแล้วก็ล้างมือนะยังคงเหมือนเนี่ย เอ่อ ขอโทษนะครับ อันนี้ซื้อบัตรที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะต้องมีการค่าใช้จ่ายขึ้นคนละห้าสิบบาทค่ะ
คน คนละห้าสิบบาทไม่แพงเลยเนาะ
แล้วก็ตั๋วอันนี้สามารถใช้ไปเป็นส่วนลดด้านบนได้ด้วยค่ะ
เป็นส่วนลดทำอะไรครับ
ถ้าหากห้องอาหารเนี่ยเราก็จะลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ตั๋วนี้ได้อีก สามสิบบาทนะคะ แล้วก็ถ้าหากเป็นโซนของคาเฟ่เนี่ยก็คือเฉพาะได้แค่ท้ายตั๋ว สองร้อย บาทก็จะลดแค่ สามสิบบาทค่ะ
ครับ ไป เราไปนั่งรถขึ้นเขาลุยกันเลย แล้วเราก็เข้ามาถึงที่พักส่วนตัวของเอเชียบูติกนะครับ จากขึ้นเขามาเราก็ไปกันเลยครับ เราไปลงไปดูที่พัก ซึ่งสวยงามธรรมชาตินะฮะ สวยจริงๆครับ ท่านต้องมาไม่ลองมาไม่รู้นะครับบรรยากาศสองข้างทางเต็มไปด้วยขุนเขา อ่าว ว้าว นี่แหละครับ เรามองไปสุดลูกตา ก็จะเห็นอ่าวพังงานะครับ นี่ครับ เราก็ขึ้นมาถึงที่เสม็ดนางชีแล้วครับ ที่เอเชียบูติกนะครับ เห็นไหมฮะ วิวสวยงามเนี่ยครับ ถ้ายามเช้านะครับ พระอาทิตย์ก็จะขึ้นสวยงาม แต่วันนี้เรามาสายแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะ ไป ไปกันเลยนะครับ
แล้วเรามาขึ้นกันต่อนะคะ ชมวิวไปด้วยขึ้นไปด้วยเลยค่ะ วิวข้างทางสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วเราก็เจอแล้วค่ะ เบวิวคาเฟ่ มุมกาแฟ มุมโปรด ที่ใครมาก็ต้องมาชิมกาแฟที่นี่กันนะคะ มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟกันก่อนเลยค่ะ เรามาจิบกาแฟนะคะ กับเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ และชมวิวกันไปค่ะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของเบวิวคาเฟ่นะคะ โอ้ สวยงามจัง แล้วก็ว้าว ว้าวจริงๆเลยค่ะ เราได้เจอกับนะคะ เสม็ดนางชีแล้ว อ่าวพังงา ที่ใครๆมาพังงานะคะ ก็ต้องแวะมาที่นี่กันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ถึงเราจะมาไม่ทันตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่สวยงามมากเลย และนี่คือวิวทิวทัศน์นะคะ ที่อยากจะให้เพื่อนๆมากันค่ะ วิวนะคะ สวยงาม พาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อนๆดูสิคะ ทุกมุม เราสายสายตาไปทางไหน เราก็จะได้เห็นความงามตรงนั้นเลยค่ะ ครั้งหนึ่งที่มาพังงานะคะ ต้องแวะมากันเลย แล้วเราก็มาถ่ายภาพกันค่ะ ภาพแห่งความประทับใจนะคะ ที่เรามีแต่ความสุข อากาศดี น่ารัก สดชื่นแจ่มใสกันค่ะ เสม็ดนางชีนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ รังนกนะคะ ว้าว Unseen Thailand จังหวัดพังงา แล้วเราก็เดินทางมาที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงากันต่อเลยนะคะ เพื่อที่จะมาทานขนมจีนกันค่ะ ขนมจีนที่มีชื่อร้านว่าขนมจีนเมืองพังงาค่ะ ที่นี่นะคะนักท่องเที่ยวมากันประจำเลย เดี๋ยวเราไปลองแวะชิมกันดูดีกว่า ไปค่ะ เราไปหยิบจานขนมจีนตักน้ำยากันเลย ใครชอบน้ำพริกใส่ด้วยได้นะคะ พี่อ้อยมีไว้แก้เผ็ดค่ะ ชอบแกงไตปลาด้วย เราก็สามารถเหยาะได้เลย ขนมจีนที่นี่นะคะ จานละ สามสิบบาทค่ะ เราสามารถตักได้อย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือแกงป่านะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะ จะไปทานกัน ผักเกร็ดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ โอ้โห ผักสดๆทั้งนั้นเลย เพื่อนๆคะ ถ้าชอบนะคะคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเราจะได้มาทานกันอย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็ความอร่อยนะคะ บ๊ายบาย